รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนรายการโดยอาหารเสริมเชอรี่ซีพัท เริ่มต้นวันดีๆกับสุขภาพที่แข็งแรง จัดจำหน่ายโดยบริษัท ดี คิว Primary Care ศูนย์ เก้า หก แปด สอง เก้า สาม สอง สาม ห้า
วานิสาคลินิก ผู้นำด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย ผิวพรรณและความงาม โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ วานิสาคลินิก เพราะคุณคือคนสำคัญ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง เก้า สอง เก้า
สนับสนุนโดย Go Social โซเชียลของคนไทย
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ The Rich เส้นทางเศรษฐีค่ะพบกับเอมม่าและก็พี่พลอยนะคะเป็นประจำทุกวันพุธทางททบห้าเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะพบกับเรื่องราวมากมายที่ทำให้คุณนั้นสามารถที่จะตื่นเต้นและมีสาระความรู้ไปกับรายการของเรานะคะพูดถึงในเรื่องของธุรกิจแล้วนะคะที่จะขาดกันไม่ได้ก็คือเรื่องของความเชื่อในการที่จะส่งให้ธุรกิจของคุณนั้นนะคะพุ่งตรงไปสู่เป้าหมายและเป็นธุรกิจที่ทำเงินได้เป็นเส้นทางของการเงินและเส้นทางของเศรษฐีนะคะเรามีศาสตร์ความเชื่อที่เรียกว่าได้รับความเชื่อถือกันมานานนะคะโดยทางด้านอาจารย์ตุ้ยเอ็กซเรย์ผู้ที่มีหลักการแล้วก็ผู้ที่มีศาสตร์ทางด้านนี้นะคะในวันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกับศาสตร์การสักลายมือเป็นยังไงนั้นพบกับพี่พลอยเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดี
อาจารย์
อาจารย์
ครับน้องพลอยสวัสดีน้องเอมม่านะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีท่านผู้ชมครับผม
ไล่ไปซะเยอะเลยน้องแอมมา
ค่ะพามาได้ยังไงคะ
โอ้โหอาจารย์คะวันนี้ต้องขออนุญาตเรียกว่าพี่ได้ไหมคะ
ครับ โอ้ยินดีครับพี่ตุ้ย
ค่ะ
แอมมาก็ต้องเรียกพี่แล้วนะ
ดีเลย
ได้เลยค่ะ
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยครับผม
เรียกพี่ตุ้ยค่ะ
เราจะได้เป็นน้องกัน
ก็จะได้เป็นพี่น้องกันแต่จริงๆเป็นพี่น้องกันไหม
อ่า ยินดีครับ เป็นครับ
เป็นค่ะ
ค่ะ
ผมนะครับน้องพลอยน้องเอมม่า
ท่านผู้ชม ค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่ตุ้ยอ่าแล้วจริงๆพี่ตุ้ยไม่ใช่จะมาได้ง่ายๆนะคะน้องแอมม่ากว่าจะมาได้โอ้ยคอยคิวนี่พูดแต่ปีที่แล้ว
พี่ตุ้ยเอ็กซเรย์
ค่ะ
นี่จะสิ้นปีแล้วค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมอยากกระพริบตานะคะสำหรับรายการวันนี้เรื่องของความเชื่อไม่เข้าใครออกใครเรื่องความเชื่อเป็นกำลังใจในเรื่องของการเสริมธุรกิจค่ะ
ใช่ค่ะ มันเป็นศาสตร์ชนิดหนึ่งค่ะ คือเราไม่ต้องมาว่าอุ้ยฉันต้องงมงายแต่เราก็ไม่ได้งมงาย
ค่ะ นะคะ อะ คุยกับอาจารย์ดีกว่าค่ะ
ครับ คือแบบนี้ครับน้องเอมม่าน้องพลอยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมครับผมต้องขออนุญาตนะฮะโดยพื้นฐานแล้วตุ้ยเอ็กซเรย์นะครับไม่ได้มาชมว่าตัวเองว่าเก่งนะครับแต่
ค่ะ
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 ว่าด้วยความเป็นพี่ตุ้ยเนี่ยหลากหลายนะครับสื่อต่างๆซึ่งหลายๆท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้รายการนี้นะครับคงจะรู้จักพี่ตุ้ยเอ็กซเรย์บ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฟรีทีวีสื่อต่างๆนะครับหรือจะเป็นในสื่อสิ่งพิมพ์แล้วก็ตามตุ้ยเอ็กซเรย์อยู่ในวงการของการพยากรณ์เนี่ยดูดวงมาถ้านับปีก็ยี่สิบกว่าปีบุคคลทั่วไปนะครับจะ
ค่ะ
ค่ะ
รู้จักอาจารย์ตุ้ยเอ็กซเรย์เกี่ยวกับการดูดวงไม่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นภาพขาวเทาดำอะไรก็ตามนะครับดีกลางไม่ดีวันเดือนปีเกิดหรือจะเป็นในส่วนไหนอย่างไรในการนำเสนอการดูดวง
อ่า อ่า ค่ะ
นะครับประสบการณ์ในดูดวงเยอะแยะนะครับจนหลากหลายรายการเนี่ยครับนำไปเสนอนะครับแต่วันนี้อยู่ในณที่นี้จนวันหนึ่งเวลาหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้องเอมม่าครับ
ค่ะ
น้องพลอยครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับผมแต่ละบุคคลนะครับเกิดมาเนี่ยรับรองได้ทุกท่านจะต้องมีลายมือบนฝ่ามือของท่าน
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะท่านพี่
เป็นของตัวเอง
อ่าเป็นของตัวเอง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปถึงลายตรงนั้นค่ะท่านพี่
<laughs> ครับ
ฉายาเราก็มีนี่
อ๋อ
ตาทิพย์ไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ครับมาขออนุญาตนะ
เออเอาเอาสักนิดนึงก่อนเอาตาทิพย์ก่อนฮะ
จะพูดว่าตู้เอ็กซเรย์เนี่ยพูดจากปากตัวเองมันก็กระดากนะฮะ
ฮะ
เนาะ
ค่ะ
แต่สื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อที่ไหนอย่างไรนะครับจะให้ฉายาพี่ตุ้ยว่านะครับหลังจากที่ตุ้ยเอ็กซเรย์แล้วนะครับเติมไปว่าคนตาทิพย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อ่านะครับ
นั่นแหละถึงบอกว่าต้องบอกอีกครั้งหนึ่งคนตาทิพย์จิ๊
ได้มายังไงคะกับฉายาคำว่าคนตาทิพย์เนี่ยค่ะ
เอาแบบนี้ครับนะครับเอาแบบนี้ปกติแล้วการมองเห็นของบุคคลทั่วไปนะครับจะเห็นในกอในขอในคอนะฮะก็เห็นธรรมดากริยาวาจาที่นำเสนอก็คือที่เราเห็นได้ยินหรือ
ค่ะ
ค่ะ
จับภาพนั้นๆนะฮะแต่สำหรับพี่ตุ้ยเนี่ยเช่นเจอในกอ
ค่ะ ฮะ
คนนี้จะมีความสว่างก็คือภาพ
อืม
อืม
จออยู่ด้านหลัง แล้วบางคนไปเจอในขอ
อ๋อ
ภาพอาจจะสว่างหรือเทาหรือดำก็ได้ในคอภาพอาจจะเป็นอะไรก็ได้ขาวเทาดำสามภาพก่อน
อ่า โอ้ เราเหมือนเครื่องเอ็กซเรย์เนาะท่านพี่
ใช่ครับปกืติ
อ
อืม
ม
มนุษย์เนี่ยนะครับจะจำบันทึกเหตุการณ์ต่างๆได้โดยประมาณนะครับน้องเอมม่าน้องพลอยครับโดย
ค่ะ
ค่ะ
เวลาประมาณเนี่ยนะครับห้าขวบห้า
ห้าขวบ
อืม
ขวบจะเริ่มจดจำแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่พี่เนี่ยเห็นภาพขาวเทาดำแต่ละบุคคลเห็นเยอะแยะมากมาย
ฮะ
จนกระทั่งมาวันหนึ่งท่านผู้ชมครับผมนะฮะก็ลองเอาซิเอาภาพสักภาพหนึ่งนะว่าภาพขาวเนี่ยมันคืออะไรก็มีป้าคนหนึ่งนะครับป้าคนนี้เป็นแม่ของเพื่อน
ค่ะ ฮะ
ใจดีใส่บาตรดูแลช่วยเหลือคนและโดยเฉพาะดีจังเลยชอบให้ขนมพี่ตุ้ยกินทุกวันเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะป้าเนี่ยเขาสว่างก็คือคนดี
ค่ะ
ค่ะ
แต่นี้ไปดูภาพของคนเทาๆไล่โทนสีไปเลยนะ
อือๆๆ
ฮะ
เทาๆเอ๊ะคนนี้เขาไม่ยุ่งอะไรกับใครดำเนินชีวิตเป็นกลางๆ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเขาก็คือกลางๆนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าภาพดำล่ะโอ้ยคนนี้เขา ใช้ยาเสพติดเขาเอาเปรียบคน
อืม
ค่ะ
เขา เป็นคนไม่ดีอ่ะพูดง่ายๆชอบเล่นการพนัน
อื ม
แล้วเป็นคนที่นะครับเอะอะโวยวายอะไรแบบเนี้ยโอ้ขาวก็คือดีเทาก็คือกลางดำคือไม่ดีตอนนี้ใช้เหตุและผลทฤษฎีมาปฏิบัติหลังจากที่เห็นแกะสะสมมานานๆจนวันหนึ่งเอ๊ะเราประสาทหรือเปล่าเนี่ยไม่
ค่ะ
ค่ะ
สบายหรือเป็นอะไรหรือเปล่าพูดง่ายๆมันจะบ้าหรือเปล่า
เอ็กซเรย์ได้ เอ็กซเรย์ได้ยังไงใช่ไหม
ใช่ครับแต่มันไม่ใช่พอรวบรวมมาในแต่ละวันแต่ละช่วงเวลานะเวลานะครับก็มามาประมวลแล้วก็นะครับมาวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์แต่ละวันเพราะมันเห็นทุกวันแต่ถ้าไม่อยากเห็นก็ปิดจอซะ
อืม
ปิดจอก็หมายถึงไม่รับรู้แล้วเอาเห็นแบบเป็นปกติได้ไหมก็ได้
ค่ะ
แต่นี้จะเปิดจออยากเปิดจอเช่นเจอเจอใครก็ตามคนนี้น่าสนใจนะเปิดจอซะหน่อยปึ้งเปิดมาภาพสว่างอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้
ดีละ
ค่ะ
นะครับ
เหมือนเหมือนเจอพลอยใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
เจอน้องพลอยก็สว่างสว่างค่ะ
น้องพลอยสว่างสว่างแต่น้องมีขาวเทาดำสามภาพเลย
นี่ ๆอันนี้
อืมท่านผู้ชม
เพื่อดี
อันนี้เมตตา
ค่ะใช้
งงไหมงงไหม
ทิพย์
วิจารณญาณเอาเองนะคะ
งงไหมขาวหมายถึง
ค่ะ
งงค่ะ
ดี
ค่ะ
แล้วเทาก็หมายถึงว่านะครับสามารถปรับความดีเนี่ยมาสู่เหตุการณ์กลางๆได้
อืม
ค่ะ
แล้วดำก็คือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะเช่นถ้าโมโห
อ
ทุกอย่างมันเสียืหายเพราะฉะนั้นถ้าโมโหแล้วตัดสินใจผิดมันก็เป็นภาพดำแต่
มค่ะ อ๋อนะคะ
ค่ะ
เผอิญเนี่ยน้องพลอยของพี่ตุ้ยเอ็กซเรย์เนี่ยเป็นคนที่มีจิตเมตตามีความยุติธรรม
ค่ะ
ภาพดำก็ยังไม่ปรากฏ
ค่ะ
อ
ถ้าควบคุมอาร
ค่ะ
ืม
มณ์ไว้
นึก นึกว่าจะเป็น
ค่ะ
เอ่อ คนตาทิพย์กับคนตาสวย เพราะใส่ขนตามา สองชั้น
<laughs>
ก็เลยเป็นคนตาสวย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะคอนเซปต์นี้ไม่ได้เลยค่ะ
และ
คุณน้องไม่ได้เลยค่ะ
นี่ถ้าถาม
เรื่องท่านผู้ชมว่าเรื่องขนตานี่ไม่ได้เลยค่ะห้ามเป็นอันขาดค่ะ
แล้วพอเรื่องคนตาทิพย์ต้องอธิบายนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
พี่ตุ้ยเนี่ยเคยรับราชการทหารมา ยี่สิบสี่ ปีเจ็ด
นี
เดือนนะ
่นี่
ค่ะ
พี่เนี่ยอยู่หน่วยรบมาตลอด
โอ้โ
อืม
มานะครับ
ฮ ไม่ธรรมดาขอถามนิดหนึ่ง สมมุติว่าเอกซเรย์เนี่ยต้องเจอตัวเป็น
ครับ
ๆ หรือว่าดูจากภาพถ่ายได้
ไม่จำเป็นครับ
โอ้โฮ
เสียงก็ปรับเป็นภาพ
โอ้โฮยิ่งยิ่งกว่าเครื่อง
นะครับ
แค่ยก
สแกนคนของทหาร
อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
โทรศัพท์เฉยๆก็ได้แล้ว
ครับ
อ๋
อ่าแค่นี้
เออแค่ได้ยินเสียงจากสายทางนู้นทางนี้
อ
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
เราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
ร่วมสนับสนุนรายการโดยอาหารเสริมเชอรี่ซีพัท เริ่มต้นวันดีๆกับสุขภาพที่แข็งแรง จัดจำหน่ายโดยบริษัท ดี คิว Primary Care ศูนย์ เก้า หก แปด สอง เก้า สาม สอง สาม ห้า
วานิสาคลินิกผู้นำด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย ผิวพรรณและความงาม โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ วานิสาคลินิก เพราะคุณคือคนสำคัญ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง เก้า สอง เก้า
สนับสนุนโดย Go Social โซเชียลของคนไทย
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
ทุกท่านครับท่านผู้ชมครับบางท่านอาจจะแปลกใจเอ๊ะใครนะนั่งอยู่หน้าจอนะข้างๆมีแต่สาวสวยแล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตรงกลางก็เกือบหล่อ
เออเกือบนะคะท่าน
ค่ะ
<laughs> เอาเกือบหล่อพี่ไม่หล่อนะน้องเอมม่า
ผู้ชมค่ะ
ค่ะ
แต่พี่เท่
รู้แล้วทีเนี้ยเอา
อ่ะ
ค่ะ
เข้าเรื่องประจำสีประจำวันแต่ทุกทุกศาสตร์เขาก็จะมีหมดนะพี่ตุ้ยนะว่าเรื่องสีวันจันทร์วันอังคารใส่อะไรยังไงสีนู้นดีไม่ดีแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับเข้าเรื่อง ยินดีครับ ใช่ครับ อ่ะเออนี่นี่เนี่ยสำคัญนะ ใช่ครับ
แต่จริงๆคนก็จะมองข้ามตรงนี้บางคนก็เออไม่เชื่อเลยจะต้องใส่ประจำวันเหมือนเราเนี่ยอยากใส่สีอะไรใส่แล้วแต่อารมณ์ใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับผม อ่าเดี๋ยวจะบอกให้ใช่ครับใช่ครับ
แต่นับตั้งแต่ตอนนี้ไปนะคะท่านผู้ชมคะลองดูสักนิดนึงหรือน้องแอมม่าก็ได้ไม่ต้องใคร
ได้ ยินดีครับยินดีครับ
เราลองใช้สักนิด
มีสี
สี
นึงเนาะ
เขาเรียก
อ่ะ
มีสี
ว่าสีนำโชคและสีอับโชค
ค่ะ
เตรียมปากกาจดเลยค่ะ เอม
อ่ะ
อืม
ม่าเตรียมมาแล้วค่ะ
เตรียมไว้เลย
แต่
อืม
นะครับ
จริงๆก็มีทั่วไปนะแต่ตอนนี้เรามาเปิดตรงนี้เลยเอากันแบบแม่นๆเลยค่ะ
ครับ ใช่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 ครับผม
เอาเริ่มจากวันไหนดี
ทุกท่านครับผมเรื่องราวต่อไปนี้
ค่ะ
มันจะเป็นการนะครับบอกกล่าวในสิ่งที่เป็นสีนำโชคและสีอับโชคสีนำโชคก็หมายถึงว่าถ้าคุณจะติดต่อธุรกิจธุรกรรมหรือจะ
ค่ะ
อืม
ทำอะไรก็ตาม
ค่ะ
ให้มีสีเสื้อติดตัวไว้ถ้า
อ่า
อืม
เป็นเสื้อก็ได้เป็นเครื่องประดับก็ได้หรือจะเป็นอะไรก็ได้
ค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะถ้าสมมุติเขาไม่เขาไม่อยากใส่ทั้งชุดอะเอาเอาอะไรเอาเอาอะไรไปตัดเศษๆมาเหน็บได้ไหม
ครับ เป็นผ้าเช็ดหน้าเป็นเครื่องประดับอะไรก็ได้ ได้ครับผม
โอ้เห็นไหมเป็นความรู้ใหม่เห็นไหม
อันนี้ฮะเป็นงานดีไหมฮะ
ค่ะ
นะ
บางคนน่ะตัวขาวขาวไม่อยากใส่สีส้มอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
อย่างไอ้ม่าบอกว่าไม่อยากใส่สีแดงเลยอยากจะใส่แต่สีเหลืองอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับครับ ครับผม
ก็จะเอาสีไอ้ที่เป็นมงคลเหน็บไว้ข้างในใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
อ๋อก็เป็นเคล็ดลับชนิดหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับผม
เอาเอาต่ออีกวันจันทร์วันจันทร์เนาะวันจันทร์ค่ะ
ได้ครับ แล้วจะบอกให้นะครับเดี๋ยวนี้ด้นสดเลยนะฮะภาพเพิ่งปรากฏออกมาเลยในแต่ละ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วันแต่ละวันนะครับแล้วมีสีนำโชคแล้วก็มีสีอับ
ค่ะ
อ
โชคสี
ค่ะ
ืม
อับโชคก็คือว่าหลีกเลี่ยงสีที่จะไปติดต่อธุรกิจธุรกรรมหรือจะทำอะไรก็ตาม
อืม
ห้ามใส่สีนี้ไป
อืม
โอ้
แต่ถ้าสีนั้นเป็นสีที่จะต้องใส่โดยประจำเป็นเครื่องแบบ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสีที่เรียกเรียกว่าเป็นไฟบังคับ
เรียกไม่ได
ข้าราชการอ่า
้
ข้าราชการเนี่ย
อ่า
ถ้าอับโชคนะครับไม่ต้องวิตกกังวล
ค่ะ
สมมุติว่าสีดำเป็นสีอับโชคสีเขียวเป็นสีอับโชค
ค่ะ ค่ะ
สีกากีเป็นสีอับโชค
ค่ะ
ไม่ต้องวิตกกังวลก็ใส่ไปตามปกติแต่จะต้องมีสีนำโชคของวันนั้นปิดประกบทับไว้
โอ
นี่
นะ
้ยท่านพี่เห็นไหมน้องไอมาบอกแล้วเป็นยังไงมา
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ง่ายมากค่ะ
วันนี้เห็นไหม
<laughs> ง่ายไหม
ง่ายนิดเดียวเอง
ง่ายนิดเดียวด้วยการแก้ด้วยเอาสีนำโชคใส่เข้าไปเหมือนเหมือนที่ว่าสีไม่ไม่เป็นมงคลใช่ไหมฮะอ๋อใช้สลับกันไปเลย
ง่ายไหม ถูกต้องครับผม ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับคืออับโชคก็มีแต่ว่ามีนำโชคปิดไว้
แบบ อะไรกันไปเลย ค่ะ เริ่มเลยค่ะ
สีนำโชคของท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับน้องเอมม่าครับ
ค่ะ
สีนี้ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
ปิ๊งปิ๊งปิ๊งสีอะไรเออ
สีชมพูครับ
อ้าวสีชมพูมันต้องวัน
อืม
สีชมพู
อังคารพี่ตุ้ย
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ชมพู
และเมื่อมีนำโชคแล้วก็มีสีอับโชคนะครับผม
อ้าวอับโชค
สีอับโชคของท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับคือสีเขียว
เขียว
เห็นไหมครับไปตรงกับเครื่องแบบ
ค่ะ
อืมค่ะ
ของทหารละ นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เป็นทหารรับราชการอยู่นะครับผมสีเขียวเป็นสีอับโชคแต่ท่านต้องใส่
เพราะเป็น
ก็ไม่เป็นไรเป็นเครื่องแบบอยู่แล้วเป็นข้าราชการแล้วก็เอาสีชมพูนิดนึง
ข้าราชการค่ะเป็นเครื่องแบบค่ะ ค่ะ สีชมพู
จะเป็นอุปกรณ์จะเป็นเครื่อง
อื
โอ้
ประดับ
ม
เราต้องตัดอันเล็ก
อะไรก็ได้
แหวนเหวินอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
นิดนิดหน่อยหน่อยก็ได้หมดครับแต่
ๆอืม
สีเพชรอะไรจะดีกว่า
มีนะบางครั้งนะครับมีสีอับโชคแล้วเนี่ยเอ๊ะแต่ติดต่อธุรกิจธุรกรรมทำแล้วสำเร็จเนี่ย
ค่ะ
มันสำเร็จแค่วันนั้น
อ๋
พอต่อไปแล้วนะ
อ๋อ
อ
ครับมันจะเกิดปัญหา
รู้แล้วค่ะ ท่านพี่ไม่ยั่งยืน
อ
ใช่ครับผม
อ๋อ เราต้องการยาวใช่
ืม
ใช่ครับผมใช่
ไหมคะโอเค
อาต่อมา
ครับ
อ้าววันต่ออังคารเลย
อังคารค่ะ
วันอังคารนะครับผมวันอังคารนะครับสีนำโชคของท่านที่เกิดวันอังคาร
ค่ะ
ค่
ค่ะ
คือสีทอง
ะ
อ้าว สีทอง
นะครับผมสีทองนะแล้วมาสีนะครับผมอับโชค
ค่ะ
หลีกเลี่ยงเลยนะครับสีน้ำตาลครับผม
อื
โอ้โฮคุณ
ม
สี
มีแค่สีเดียวเห
พี่
น้ำตาล
รอคะ นึกว่าพี่พลอย
สีเดียวสีเดียวครับสีเดียว
พี่พลอยนี่โชคดีมากไม่ไม่ไม่เคยใส่สีอะไรน้ำตาลเลย
ครับ
อา
ทำทำผมสีน้ำตาลได้ไหมคะ
ผม
เป็นฝรั่ง
<laughs>
ทำได้ไหมคะ?
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแต่สีที่ออกมานำโชคอับโชคมันมัน
เห็นไหมเห็นไหม อืม
คือพี่พลอยจะใส่อย่างงี้ไม่ได้เลย สีอย่างเงี้ยพี่พลอยใส่ไม่ได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใส่เลย ใ
อ
ภายในสามสิบ
ห้น้องเขาใส่ไป
ืม
วันนี้ภายในสามสิบวัน
ค่ะ
อ๋อสามสิบวันนี้
นี้นะครับผมตอนนี้มาถึงวันพุธนะครับ
อาค่ะ ค่ะ
สีนำโชคของท่านที่เกิดวันพุธน้องเอม่าครับผม
คนจะ
ค่ะ
สี
คิดถึง
อืม
สีเนี่ยมันเป็นสีแห่งความเศร้า
โอ้โฮ
แต่มันเป็นสีนำโชคของท่านที่เกิดวันพุธ
ดำเหรอคะ?
สีม่วงฮะ
อ๋
สีม่วงเป็นสี
นี่
อไม่น่าเชื่อเนาะ
นำโชค
น้อง น้องเขาอยู่ในห้องส่ง เขาบอกเขาเกิดวันพุธอะ ทำไงอะ
อ๋อไม่เป็นไรครับก็หลีกเลี่ยงอ๋อนำโชควันพุธก็สีสีม่วงไงครับ
จ้ะ เออ เออ
ค่ะ นำโชค
เออ
สี
ม่วง
ค่ะ
ม่วงนะครับผม
อืม
และมามีสีนะครับที่อับโชค
ค่ะ
สี มันมีกลางวันกลางคืนถ้าไม่มีกลางวันมันคือกลางคืนมันก็มืด
ค่ะ ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องอา
สีอับโชคของท่านที่เกิดวันพุธคือสีดำครับผม
อื
ดำ
สี
ม
โอ๊ยสีดำนี่ใคร
ดำสีดำ
ๆ ก็ใส่กันทั่วนะ
เนาะ
เห็นไหมเห็นไหม
มันเป็นสีแบบเหมือนสากลโลกไปเลยอะ
พรางหุ่น
ครับผม
มันจะเป็นแบบ
พราง
พราง
ใช่
หุ่น
ให้เราจากที่อย่างเงี้ยเนาะอะไรอย่างเงี้ยที่มัน
ครับ ใช่ครับ นั่นคืออับโชคของท่านที่เกิดวันพุธภายในสามสิบวัน
ออกนิดๆอะ ค่ะ
แต่เราก็มีสีม่วงเนี่ยนะครับมา
ค่ะ อาคอยปรับผม
แจมอา
ปิดประกบไว้
อันนี้แจม
เป็นอัญมณีก็ได้เป็น
ใช่ครับ
ค่ะ
ต่างหูเป็น
ผมใช่ครับ
ส โบว์ผูกผมได้หมด
ค่ะได้ค่ะ
ใช่ครับผมมาถึงวันพฤหัสบดี
ค่ะ
เออน้องพลอยครับผม
ขา
จะถูกจะแพงน้องเอม่าก็
ค่ะแดงไว้
ค่ะ
แดงไว้ก่อน
นี
ก่อน ค่ะ เป็น
่
สีแดงนะครับครับสีแดงเป็นสีนำโชคของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ
ไงคะ ค่ะ สีแดงค่ะ อืม
แล้วมาถึงสีอับโชคของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีท่านผู้ชมครับคือ
ค่ะ
สี
สีฟ้า
โอ้ สีฟ้า
หือ
สีฟ้าครับสวยไหมฮะ
อ
อืม สวยค่ะสีฟ้า
แต่อับโช
ืม
นี่แบบสีที่เย็นตาสบายๆค่ะ
คครับผม ใช่ครับใช่ครับผม
อืม
อืม
นะครับไปถึง
เอาต่อเลยค่ะ ต่อเลยวันวันศุกร์เลยค่ะท่าน
ท่านเกิดวันศุกร์นะครับสีนำโชคของท่านที่เกิดวันศุกร์เนี่ยคือสีเขียวปีกแมลงทับ
ค่ะ อุ๊ย
คิ้ว
สีเขียวน่า
นี่เป็นคนเกิดวันศุกร์ แล้วเป็นคนชอบแหวนสี
น่
โอ้
เขียว
าเข้าทาง
ย โอ้รีบบอกเชียว
โอ้โฮ
โอ้โฮ รีบบอกเชียว
เห็นไหมสี
ต้องปีก
อะ
เขียว
แมลงทับด้วยเหรอคะ?
ใช่ครับยิ่งสว่างไสวยิ่งนวลนวลยิ่งสะท้อนยิ่งมีโชค
อืม แล้วสีอะไรที่ไม่ได้มั่ง
อืม
อ่ะสีอับโชคของท่านที่เกิดนะครับผมวันศุกร์มาแล้วสีนี้นะครับค่อนข้างที่จะแปลกนะสีนี้
ค่ะ
อืม
ดีด้วยระบบบริสุทธิ์ผุดผ่องด้วย
ค่ะ
อ
ส
สี
ืม
ีขาวค่ะ
ขาวครับ
โอ้โฮนี่
โอ้โฮ
หลีกเลี่ยงสีขาวนะครับ
เป็นคนชอบใส่เสื้อสี ขาวมาก
หลีกเลี่ยงหน่อยนะครับ
โอ้โฮ
หลีกเลี่ยงสีขาวแล้วก็สีเขียวประกบ
ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ทำแบบนั้นแหละแบบหาอะไรแปะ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 
ค่ะแต่ไม่เป็นไรเราเรามีแหวนแล้วเรา
ใช่
ไปค่ะ
มีแหวนใส่ตลอดทุกวัน
ครับถูกต้องครับ
อืม
แล้ว
ผมนะครับ
เอาต่อวันเสาร์เลยค่ะท่านพี่
วันเสาร์เลยนะครับท่านที่เกิดวันเสาร์ครับสีนำโชคของท่านนะครับ
ค่ะ
มามาสวยสดเลยนะครับเข้มเลย
เข้มเลย
นะครับผมน้ำเงินครับ
คืออ๋อน้ำเงินเข้ม
อืม
สีน้ำเงินเข้มนะครับเป็นสีนำโชค
เป็นน้ำเงินเนวี่บลูอย่างนั้นใช่
ค่ะ
น้ำเงินเลยครับยิ่งเข้มยิ่งดีถ้า
ไหมคะ อ๋อ
อืม
เข้มโชคถ้าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ถ้าน้ำเงินจางลงมาก็ลดหลั่นตามเปอร์เซ็นต์โชคดีลงไปอ่ามาวันอาทิตย์แล้วนะฮะอ่าวันเสาร์สีสีอับโชคก่อน
ต่อเลยค่ะท่านพี่ค่ะเอาวันเสาร์ก่อนค่ะ
สีอับโชคนะครับมาน้องเอม่าครับผม
ค่ะ
เจโร
Yellow โอ้สีเหลืองค่ะ
เอกอังกฤษซะหน่อย
โอ้สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองครับ
สวยมากสีเหลือง
สีเหลืองเป็นสีอับโชคของท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับ
อืม ค่ะ
เลี่ยงแต่มันใส่สีทองแทนอ่
อ่
นะครั
า
าใช่ค่ะ
บผมนะครับแต่สีน้ำเงินเป็นสีนำโชคของท่านที่เกิดวันเสาร์นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับอ้าวนะครับมา
ค่ะ
อืม
ถึงวันอาทิตย์
อาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์ใครๆก็ต้องบอกสีแดงแน่ๆนะครับ
ใช่แน่ๆเลย
ต้องส้มแน่เลย
ไม่ไม่ท่านพี่
ไม่ใช่ครับผม
สีแดงที่เขาใส่เขาใส่
ประจำวันอาทิตย์
ประจำวันค่ะแต่
แต่สี
อืม
ตอนค่ะ
นะครับนำโชคของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ นึกถึงแม่คนที่ดีๆเลยนะครับผมสีนี้เปรียบเหมือนความบริสุทธิ์ผุดพอง
ค่ะ
คือสีขาว
อืม
อ
สีขาว
ครับผม สีขา
ืม
อ๋อ
วคือสีนำโชคของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ
วันอาทิตย์ค่ะ
นี่เห็นไหมครับดีไหมครับมาอับโชคนะครับสีที่อับโชคของท่านที่เกิดวันอาทิตย์
ดีค่ะ
สีนี้ ซ้ำสีหน่อยนะในแต่ละ
ค่ะ
ค่ะ
วันนะครับเป็นสีแห่งความเศร้าครับ
เอาอีกละ
คือสีม่วง
อ
อ๋อสีม่วง
คือสีอับโชืคของท่าน
ม
อ่า
ที่เกิดวันอาทิตย์ครับผม
ไม่เป็นไรแล้วท่านผู้ชมทางบ้านมีทางแก้แล้วค่ะคุณพี่เพราะคุณพี่บอก
อืม ค่ะ
นะครับผม
ไปแล้วว่าต้องแก้ไขยังไงใช่ไหมคะ
ก็มีสีนำโชคปิดประกบไปก็คือสีขาว
อ่า อันนี้คือเราเพียงแต่บอกให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รู้ไว้ว่าเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
ไกด์ทางว่าเราจะไปติดต่อธุรกิจเกี่ยวกับร้อยล้านพันล้านเราจะต้องดำเนินการยังไงกับชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ผม
ขณะที่คุณกำลังนอนหลับ
ปัญหารังแค
สระผม
ผมร่วง ผมบาง
หวีผม
ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
ร่วมสนับสนุนรายการโดยอาหารเสริมเชอรี่ซีพัท เริ่มต้นวันดีๆกับสุขภาพที่แข็งแรง จัดจำหน่ายโดยบริษัท ดี คิว Primary Care ศูนย์ เก้า หก แปด สอง เก้า สาม สอง สาม ห้า
วานิสาคลินิกผู้นำด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย ผิวพรรณและความงาม โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ วานิสาคลินิก เพราะคุณคือคนสำคัญ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง เก้า สอง เก้า
สนับสนุนโดย Go Social โซเชียลของคนไทย
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
นี่ยังไม่แค่นั้นนะนี่เห็นไหมที่วันนี้อรูอราอรังอเริงเนี่ยเห็นไหม
มาดู <laughs> นี่เลยค่ะนี่
<laughs>
ที่ใส่ใส่อยู่เนี่ย
ค่ะด้านหน้าด้านหน้า
เห็นไหมอยู่ด้านหน้าแต่เราไม่ต้องพูดถึงตรงนี้ก็ได้แต่ที่ช็อตเด็ดคือตรงนี้
อ๋อครับ
ค่ะ
อืมอ่าเชิญค่ะ
ผม ทุกท่านครับ องค์พระพิฆเนศมหาเทพแห่งความสำเร็จเนี่ยหลายๆท่านนะก็คงจะรู้จักกันดีนะฮะและ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นที่นับถือศรัทธากับบุคคลทุกวงการนั่นแหละเหรียญนี้นะครับได้การจัดสร้างขึ้นมาเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พุทธคุณสูงมากนะครับผ่านพิธีพุทธาภิเษกที่วัดป่าตึงตำบลดอนใต้อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหรียญนี้จัดส่งไปนะครับในประเทศไทยเนี่ยทุกทุกจังหวัดแล้ว
ค่ะ อืม
และต่างประเทศเนี่ยพูดได้เลยว่าเกือบทั่วโลกแล้วนะฮะ
ค่ะ
นี่แหละครับผมพุทธคุณสูงมากนะครับถ้าท่านเป็นคนดีมีจิตเมตตามีความศรัทธาต่อองค์พระพิฆเนศอันนี้คือด้านหลัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมแล้วหนึ่งในส่วนในจำนวนที่นะครับเช่าบูชาไปเนี่ยในส่วนหนึ่งเรามาดูแลสังคมผู้ด้อยโอกาสสัตว์ผู้ยากไร้
อืม ค่ะ อ
นะครับสนใจืที่มาร่วมเป็นกุศลกันก็หมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวขึ้น
ม
ขึ้นหน้าจอเรียบร้อยเลยค่ะของท่านพี่เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ท่านพี่เลยค่ะ
หน้าหน้าจอครับผมพุทธคุณสูงมากครับยินดีครับผม กับเหรียญพระพิฆเนศมหาเทพมหาเทพแห่งความสำเร็จนะครับผม
ค่ะ ค่ะก็
นะนะครับ
ค่ะ
ร่วมกันนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะ
ใครที่มีจิตศรัทธาก็
ครับ
ร่วมกันที่จะ
อยู่ในกล่องกำมะหยี่สีสวยสด
สี
ค่ะ
งดงามนะครับ
แดงสวยค่ะ
นะ นะครับผม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็นำไป
อืม
ยินดีครับ
ได้นะคะก็
ครับผม
พี่พลอยคะวันนี้เนี่ยได้สาระความรู้แล้วก็ได้เรื่องของความเชื่อที่เป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
แล้วหมดเวลาแล้วจริงๆ
นะคะ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ตุ้ยเอ็กซเรย์มากๆเลยค่ะ
ยินดีครับยินดีครับผมน้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
เอมม่าน้อง
ยังไม่พ
ะ
พลอยครับ
อนะพี่พลอยคาดว่าต้องเชิญมาอีกรอบแน่ๆเลยค่ะ
ค่ะ ต้องมาแน่นอนค่ะ
มินั้นคุณผู้ชมจะโกรธเรา
แน่นอนค่ะ
นะคะ วันนี้เสียดายจังค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาของทางรายการ The Rich เส้นทางเศรษฐีแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Cherry C Plus นะคะศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ค่ะ
และ Go Social by ดี ซี พี World นั่นเองค่ะ
ที่ขาดซื้อไม่ได้ความสวยความงามน้องแอมม่า
อืม
วานิสาค่ะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะเราสามคนลากันไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ